มาแล้วค่ะ เอฟ ซี นี่แหละนะเราจัดการล้างเลยนะคะ เอฟ ซี น้ำไปก่อนลูกหลาน ล้างล่างเลยค่ะ เอฟ ซี อันนี้ก็เป็นถังหนึ่งนะคะ มาเลยจัดการเลยลูกหลาน หาหอยมาแล้วนะคะ เอฟ ซี มามาล้างหอยด้วยกันเด้อ โอ้ยหนาว น้ำก็ลึกลูกหลานเอ้ย งมลอยเอา น้ำไหล
น้ำมันไหล หนาว เนี่ย
สบายดีค่ะ ทุกคนสบายดีส้บายดี
ไปเด
มาล้างหอยคัดหอยด้วยกันเด้อ
นี่นี่
ลูกเล็กลูกใหญ่
ลูกเล็กลูกใหญ่ผสมกัน
ผสมกัน
มันเน่าเหาะ
เอา พ่อวะ
แล้ว
หอยบ่สะอาดปูตักน้ำมาล้างหอยให้ โอ้ยไปหาหอยมาหอยบ่สะอาด
หอยบ่สะอาดบ่
ปูตักน้ำมาให้ล้างหอยนี่เอา พ่อบ่ทำนี่
โอ้ เหงาเป็นตาหัวหอยบ่สะอาดว่าซั่น หอยหมายถึงหอยพอกเด้ออย่าคิดมากครับ อย่าไปคิดมาก
มันเน่าเลย โอ้เน่าแล้วมั้ง
ยังมีนะก็จะว่าหอยเน่าก็มี หน่วยซ้ำนี่ผู้ดีย่างคน เตรียมนั่นใหม่
หอยบ่สะอาดต้องตักน้ำหลายๆ ใส่ถังไว้ให้ล้างหอยฮะ
เข้ามาโอ้ยเดี๋ยวนี้
โอเคพอแล้วมั้งน้ำถังนี่ เออ
แล้วก็เบิ่งคลิปก็หอยปลาก็งามงามขยะเนาะ
น้ำมันอันนั้น
บักโต้งก็มาเคลียร์กันเนาะ
น้ำมันลึกงอลงไปน้ำเต็มปาก <laughs> น้ำมันลึกมากมันบ่ลงเลยปกติลงเออ
บ่ลงยังว่าเมื่อคืนพอเที่ยวไป
ปกติลงไปงมอ่ะ
เที่ยวไปเปิด
น้ำแค่เนี้ย
ช่วงเที่ยสามเที่ยมันก็บ่ได้เนาะบ่ลง
อันนี้บ่อนที่ม่งหอยลงอะปูดลง <laughs> แง่แง่แง่มันไม่ถึงหอย โอ้ยว่ะ
มันต้องยังยังเมื่อคืนแหละยังน้อยเนี่ยยังยังครึ่งนึง
เออ น้ำมันโตวันเนี้ย
บ่บอกบอกอันนั้นมันบ่เห็นแหมัน
ก็หามันนั้นยังได้งมสองอยู่
อืม
อันนี้งมน้อย
แหมันนั่น มันว่าเอาที่ไปคั่นบ่ ว่าไปเห็นอยู่เฮียนอีมนต์พุ่นน่ะ
อ้าว
ผู้ใดเอาไป
โอ้บ่แม่นสายบุญเอา
พุ่นพุ่นน่ะ
ไปบ่
เจ็ดเด้ ว่าผู้ลูกตัวเห็นแหเขาบอกเขาไปทิ่มไปคั่นบ่คว้างน้ำ บ่ได้ว่าซั่นมื้อคืนนี่ไปเปิดน้ำไปเห็นอยู่เฮียนอีมนต์
อืม
โอ้แหบักลังตัวนี่ว่ะ เอา มันเป็น แหมันลูกขาดมันโอ้ แม่นแล้วว่านบ่ได้ก็แล้วทิ่มนี่มั้งไปเที่ยวไปว่าน
อือฮึ
ลูกขาดเกาะกัน นั่นพวก
เออ อัน โซบตัวนี้คงมดมัน
ฮะ
โซบตัวนี้คงคงมดมา
อันไหน สอบ สอบไปใส่หอย พ่อ บ่พอมั้ง
อ๋อน่าจะพอว่า
นอนๆแน่ๆก็เจ็บมาอยู่ อืม
เอ้ยหอยน้อยหอยใหญ่ เนื้อในอ้วนๆ
สอบไม่ก็ตาย สอบน้อยมันบ่หมดเนาะบ่
เอ้ย
สองถุง
ส่งถุงเลยบ่
ฮะได้สองถุงแล้วมันบ่หมดได้ถุงเดียว
มัน มันปกติสอบแบบตัวนั้นมันจะได้อันเดียวเลย
รุดแล้ว
นี่พ่อพ่อนะอันนี้บ่พึ่งนะพ่อ
ฮะ
น้ำผึ้งต้นหญ้าต้นอันหญ้านะ แล้วก็เอามา
ไปบ่เอาซอกมา มีซอกแล้ว
ได้หลาย
ล้างก่อนบอก ล้างแล้ว
บ่ล้างมันก็ได้สีผู้ก็บ่เบา
ตามพุดคือเก่าอันคือบ่ล้าง ตัวล้างก่อน
นะ
หนาว ไม่ย่าง
ดี อืม ซีก็ดู
ให้ เอฟ ซี เขาดูว่าซั่น
อืม
นี่เอฟ
ซีดู
ซี เอ้ย
อืม
บอก อ่ามามาแบบนี้ คัดล้างหอยคัดหอยบาดเอ้ย เพื่อจะได้ ไปขายกัน
ช่วยตักบ่
เวลาที่ เวลาที่ลงจากเล่า เอ้ย ตรงเขาซื้อ จักบาทเบิ่ง
ผู้บ่ฮู้ก็หอยหยังว่าบอกเขาไม่หอยบ่
หอยพอก
ได้กัน
ว่าบอก เอฟ ซี ผู้บ่รู้จักเอา หอยหยังก็ว่า
เอ้า ล้างหอย หอยพอกหอยหยังก็ล้างหอยปังหอยเชอรี่ก็ล้างมัน สกปรก
หอยอะไรนะหอยอะไรนะ
หอยปังหอยเชอรี่ก็ล้างมันสกปรก
บอก เอ้ย
อ่า
เสร็จเรียบร้อย
เกือบสามสิบโลมั้ง โอ้สิได้อยู่ บ่ได้ก็ยังหน่อยล่ะ
เสร็จเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกลาหลานเด้อ เอฟ ซี ทุกคนขอขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกเลิศที่เป็นกำลังใจให้ตากับยายเนาะวันนี้ก็ไปหาหอยมาแล้วก็สินู่นแหละล้างหอยแล้วก็สิไปส่งนี่ค่ะนะคะ ทุกคน อ่าคุยมาก็มาหาได้เด้อแต่ช่วงนี้น้ำขึ้น เอฟ ซี น้ำมันน้ำตายไปว่าน้ำเสียนะคะ ทุกคนมันก็เลยบ่ลงเนาะ ขึ้นขึ้นลงลงนิดเดียว มันก็เลยหาไม่ค่อยจะได้ เวลาลงลงงม <laughs> อากาศวันนี้ก็หนาวนะคะ ทุกคนหนาวลมเย็นตั้งแต่เช้า ลงไปประเทศหนาวเข้ากว่าเดิม <laughs> กลับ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 นั่นแหละ
เบิ่งเนี่ย มันอ้วนอะไรไหมแม่
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ทุกคนฝากด้วยนะคะ
หอยนี่ก็บ่กิน
เอฟ ซี อันนี้มันหอยอะไรนะ หอยสาลี่ โอ้
นี่แม่หอยนี่ก็บ่กิน
หอยสาลี่
นี่ลูกหลาน
โอ้ยใหญ่ทุกคนเนี่ยจะเอาเก็บไว้ก้อยสุกิน เก็บหอยสาลี่ก้อยสุกินนะคะ ขอบคุณมาก ๆ จ้า